รีวิวซื้อแพ็กเกจเช่าชุดจีนถ่ายรูปที่จีนเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่เมืองโบราณถงหลี่ในเมืองซูโจวค่ะ ซึ่งร้านที่เราจะไปเนี่ยก็คือร้านนี้เลย เดินเข้ามาดูในร้านกันนะคะ ทุกคนในร้านเนี่ยมีชุดฮั่นฝูให้เลือกเยอะมาก มีให้เลือกแทบจะทุกยุคทุกราชวงศ์กันเลยทีเดียวค่ะ นอกจากชุดที่มีให้เลือกเยอะแล้วนะคะ ในร้านเนี่ยก็ยังมีผมปลอม วิกแบบต่างๆ รวมไปถึงกิ๊บหนีบผมนะคะ เครื่องประดับอีกมากมายเลยค่ะ เลือกชุดกันเรียบร้อยก็มารอแต่งหน้าทำผมกันเลยค่ะ แพ็กเกจเช่าชุดแล้วก็แต่งหน้าในร้านนะคะ จะมี 299 หยวนแล้วก็ 399 หยวนค่ะ แต่พี่นิวเลือกเป็น 299 หยวนนะคะ ก็จะมีทั้งแต่งหน้าแล้วก็ทำผมให้แบบนี้เลยค่ะ และนี่ก็เป็น final look ของเรานะคะ หมุนโชว์ตัวไปหนึ่งรอบ แต่งหน้าทำผมเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนเรายังไม่ไปถ่ายรูปค่ะ เพราะว่าเราหิวเราก็เลยมาหาอะไรกินนะคะ อันนี้เป็นมันฝรั่งแล้วก็เป็นไส้กรอกนะคะ จะบอกว่าอากาศเนี่ยหนาวมาก แต่ว่าไส้กรอกก็คือร้อนมากนะคะ ลวกปากเราหนึ่งหาอะไรกินเสร็จนะคะ แวะมาถือไฟให้ตากล้องเขานิดนึงค่ะ เพราะว่าเขาไม่มีทีมงานช่วยนะคะได้ถ่ายรูปตัวเองสักทีนะคะ จะบอกว่าช่างภาพเขาว่ามีความ professional มาก ก็คือเขาจะมีการบอกท่าให้เราเป็นระยะระยะนะคะ เพื่อให้เข้ากับชุดที่ใส่แล้วก็มีความสง่างามค่ะสำหรับใครที่กำลังมี plan ไปจีนนะคะ ก็อย่าลืมใส่ชุดจีนแล้วก็ถ่ายรูปกันที่จีนนะคะ บอกเลยว่าคุ้มมากได้รูปสวยๆเพียบเลยค่ะ